ไม่คืนก็บ่มีทุกคน ผักก็เลย
สบายท่านผู้ชมสบายดีตอนแลง คลิปนี้ ข้าพเจ้าจะ พาท่านผู้ชม มาเฮ็ดก้อยหอย หอยกี้ หอยกี้ซื้อมาจากตลาด ตอนนี้กำลังต้มอยู่ หอยกี้ มื้อนี้สิเฮ็ดก้อยหอย เมนูก้อยหอย หอยกี้ หอยกี้พี่น้องเอ้ย โอ้ มีตัวใหญ่ๆ นี่ หอยกี้พี่น้องเอ้ย มีแต่หอยใหญ่ๆมื้อนี้สิเฮ็ดก้อยหอยเนาะ ถ้าเบิ่ง สิเป็นอะไรฝีมือของ ข้าพเจ้าเอง บ่ได้เข้าครัวโดนละ ส่วนหลายก็มีแต่ผู้อื่นเฮ็ด มื้อนี้สิลองฝีมือเบิ่งเนาะ ก้อยหอยพี่น้องเอ้ยตอนนี้กำลัง แกะเอาหอยออกจากกาบมันก่อน อันนี้มันหอยกาบกี้ ส่วนหลายก็ มันจะอยู่ตาม ตามห้วย หรือว่าตามน้ำคลองก็มีนะ ไปเก็บเอาอยู่ตามมันลืบหิน บางเทื่อก็อยู่ตามที่ตุ่มเนาะ พอดีก้อยหนึ่ง ซื้อสิบพันกีบ เจ้าขายถุงห้าพัน บ่าวสอนซื้อสองถุง หอยใหญ่นะบ่ได้จ่อยเลย คิดว่าถ้ามีคิดว่าหอยมันสิจ่อยเลย บ่จ่อยพี่น้องเอ้ย ใหญ่ขนาด มีแต่ตัวใหญ่ๆ หอยกาบกี้ ได้หลายพอสมควร คิดยากก็เลย ซื้อลองมาเฮ็ดเบิ่งสำหรับหอยกี้ก็สามารถเฮ็ด ได้หลายเมนูมาเฮ็ดผัดก็ได้ ผัดใส่ใบกะเพรา หรือว่ามาคั่วใส่ผักก็ได้แซ่บคือกัน แล้วแต่ผู้มัก แต่ว่ามื้อนี้บ่าวสอนจะเฮ็ด เมนูก้อยหอย อ๋อตัวนี้ใหญ่ขนาดไหน ตัวนี้ใหญ่เนี่ย หอยงามขนาดเลย นี่หอยงามขนาด ได้หลายพอสมควรพี่น้องไหม พอก้อยหนึ่งเนาะ หอยกี้ มันใกล้ๆเลยเนาะ สีสันของมันเป็นตาแซ่บนะ ตอนนี้ บ่าวสอนจะเอามันไปล้างน้ำก่อนยามมันมีขี้ทรายมีสังมายามมันเปื้อนนะนะ ตอนนี้กำลังสิซอยหอยพี่น้องเลย ซอยหอยซอยตัวใหญ่มันใหญ่ก็ซอยเนาะ
ในร้านสิเบิดได้ กล่อง
ซอยเฉพาะตัวใหญ่นะตัวน้อยบ่ได้ซอย เอ๊ะพี่น้อง
เป็นตะกะซ้ำได้
ใส่ข้าวคั่วใส่ข้าวคั่วพี่น้อง ใส่ข้าวคั่วไปให้มันหอม ใส่ข้าวคั่ว เอามีดมาเลย ก็ใส่มะกอก ใส่มะกอกให้มันมีรสชาติส้มๆจังหน่อย ยามนี้มะกอกหลาย ใส่มะกอกแซ่บขึ้นตื้ม มะกอกบ้านเฮา กอกธรรมชาติ ใส่แป้งนัวพี่น้องอะ ใส่แป้งนัว ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย ก็ใส่มักเผ็ดผงเลยมักเผ็ดผง ให้มันมีรสชาติเผ็ดจักหน่อย ใส่ปลาแดก ปลาแดกสุกแล้วอันนี้ปลาแดกป่อง จักสิเป็นจั่งใดรสชาติเนาะก้อยหอยของบ่าวสอน คนบาดนี่ คนให้มันเข้ากัน อ่า หลายขนาด เออสิลองซิมมันก่อน แซ่บอยู่บ่ อืม แซ่บแซ่บ แต่บ่อยากส้มปานใด ใส่ผักหอมพี่น้องเอ้ย ใส่ผักหอมเปรย์ตื้ม บีบมะนาวใส่ตื้ม หน้าตาก้อยหอยพี่น้อง ก้อยหอยฝีมือของบ่าวสอนเองจักเป็นตากินบ่เป็นตากินเนาะ เบิ่งตื้มอีกก่อน ก้อยหอยใส่มะกอก อืมแซ่บแซ่บชิมดูชิมดู
ยาวไม่
นี่ของกินแลงมื้อนี้พี่น้อง มีก้อยหอย มีต้มซี้นหมูใส่ผัก แล้วก็มีซุปผัก มีผักกับนำนะ มาเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ของบ่าวสอนเนาะกินข้าวแลงกันเนาะกินข้าวแลงกันอ่านี่คืออาหารแลงของบ่าวสอนพี่น้องเอ้ยกินข้าวแลงกันเนาะ เอฟ ซี มาเด้อ เอฟ ซี ของบ่าวสอน มีก้อยหอยมีซุปผักก็มีผักสลัดเนาะกินสองคนมื้อนี้เนาะกินสองคนสำหรับคลิปนี้บ่าวสอนจะสิขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะขอขอบใจทุกคนที่ติดตามรับชมคลิปของบ่าวสอนมาตลอดสำหรับคลิปนี้สบายดี